ฮัลโหลคะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ฮัลโหลคะ ชื่อจุ๊บจิ๊บค่ะ
มึงอย่าพูดดิกูขนลุกไหวเหี้ย
เดี๋ยวเกมนี้แพ้เองครับทุกคน
มีใครพูดว่าเมื่อกี้ดีมากขอวอน
ฮะอะไรนะ
มีใครสนใจมาช่วย
อ๋อไม่ได้ยินขอโทษค่ะไม่มีอะไร
ช่วยเราบ้าง
อะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไร
ไม่รู้ว่าเสียงมันซอท้อนกันนะไอ้สองคนเนี้ย
อะไรนะเรียกว่าทอทอทอ
เสียงมันสะท้อนถอนถอนอ่ะ
อะไรนะเสียงมันธนาธร
สะ <laughs> ถอนอะ
ฮะ
ใคร
เล่นต่อยคลิปให้กูหน่อย
ผมต่อยอยู่เนี่ยพี่ผมต่อยอยู่ ไปแล้ว พี่ฟาร์มเหรอผมอุ่นใจแล้วไม่ใช่ยิม
ใช่
ได้
ไอ้เฮ้ยอะไรนะไม่ได้ละ
ไอ้มันแล้วยิมคนไหนวะ
ไอ้ยิมเป็นทาร่าไง
สวัสดีค่ะ
อ๋อยิมพารา
ฮัลโหลคะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ฮัลโหลคะ ชื่อจุ๊บจิ๊บค่ะ
มึงอย่าพูดดิกูขนลุกไหวเหี้ย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อจุ๊บจิ๊บค่ะ
มึงอย่าพูดดิกูขนลุกชิบหายเลย
โรงเรียนไหนเอ่ย
อยู่โรงเรียนอนุบาลสาม งงงง
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
งง
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับอ้าวกูตายเลยครับ
หนูอยากเป็นหมอค่ะ
ไม่ได้ถามค่ะ
และไอ้จุ๊บจิ๊บนะครับอยากเป็นอะไรครับ
ไอ้จุ๊บจิ๊บเหรออ๋อจุ๊บจิ๊บอยากเ
เออ
เป็นทหาร
ป็นนายกค่ะ
ต่อไปก็เป็นนายก
เอาเมื่อกี้ใครเรียกจุ๊บจิ๊บอ่ะ เปลี่ยนชื่อเหรอชื่อมันไม่เท่เหรอ แต่ว่าชื่อพี่ดีป่ะ
มึงเลิก เรียกตัวเองว่าจุ๊บจิ๊บดิ
ทำไมอ่ะ ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่จุ๊บจิ๊บไม่ดีเหรอ
เบื่อพี่เลยมันลำบาก
โคตรเกย์เลย
เอาเป็นชื่ออะไรเอาชื่ออะไรชื่ออะไร
เอาชื่ออะไรวะเอาชื่ออะไรเดี๋ยวจิมมี่อะดีแล้วเอาตายฮะ
ไม่เอาจุ๊บจิ๊บดีกว่า
เอาจิมมี่
ไม่เอาจุ๊บจิ๊บดีกว่าจุ๊บจิ๊บเท่กว่า
กูตายแล้วเนี่ยเย้ย
มิจิโกะ
นี่ไง แอนได
โง่ชิบหายเลยโดนป้อมยิงตาย
โอ้จุ๊บจิ๊บโดนด่าไม่ไหวเลย
ใครเป็นใครเป็นโจรใต้คะ
ฮะ อะไรนะโจรใต้
จนป่าจนป่า
อ๋อโจรป่า
ใช่
เออเออ
เออเสียงพี่โอเว่นเหมือนโจรป่าเลยรู้ตัวปะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไอ้เป็นไอ้โจรป่า
ซอยแน่ <laughs> กูเป็นจอนป่าเลยเนี่ย
ไม่เป็นโจรป่า
เฮ้ยมันไปได้
ฮะไม่เป็นโจรป่า
แต่ลูก เฮ้ยกูไม่เหมาะกับการเป็นโจรป่าหรอกกูเป็นอันนี้เพื่อน
ว่าแล้วว่าหน้าตาโจร เป็นจุ๊บจิ๊บไหม
<laughs> ไม่เอา
เฮ้ยเอามันให้ตายเอามันให้ตาย ไหนซื้อ อย่าถึงมือครับทุกคน จุ๊บจิ๊บไม่ไหวแล้วอย่าให้ถึงมือ
เฮ้ยพี่เอามาดิพี่ผมมาแล้วพี่ มัน
เออเว้นตอนที่เรียนเดชะพี่เปาอย่างเกรียนอะ
อะไรวะ อะไรวะ
ตอนเป็นผู้หญิงอะ
<laughs> จุ๊บจิ๊บเหรอ
ไม่ต้องรู้
กินจุ๊บจิ๊บ
เอา
อ๋อเฮ้ยมันบุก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 
เฮ้ยเฮ้ยต้องเข้าแดงต้องเข้าแดงเอา
เฮ้ย บอกแล้วแบทแมนโหดบอกแล้วแบทแมนมันโหด อ้าวเอาตายหาหมดทีม
ไหนซื้อไหนซื้อ เอ้าอะไรอ่ะไม่ไหวเลย
ไอ้สวนไหมสวนไหมสวนไหม
ดูทาร่าทาร่าเบตาละทาร่าเบตาละ ทาร่าบอกไม่ไหวละ
เอาไม่สวนกูไปละ
เอา
อ้าวติดคือเฮีย
โอ้ กุหลาบตาย
เฮ้ยอย่ามาตีอย่ามาตีอ๋อหลอด
ไปแจกกันนะครับทุกคนจุ๊บจิ๊บแบบไม่ไหว
อืมพอดีเงินหนูมันเหลือค่ะมาช่วยหนูใช้เงินหน่อยค่ะ
เนาะ
อ๋อ
จุ๊บจิ๊บอยากได้บิตคอยน์สักหนึ่ง ได้ไหม
<laughs>
เฮ้ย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 สวยสวยงามมากสวยงามมากไหนซื้อ
ก็เป็นยิมมี่อย่างเดียวเลย
เอาเปลี่ยนชื่ออะไรเปลี่ยนชื่ออะไร
เป็นอะไรวะยิมมี่
เอาชื่ออะไรดีเอาชื่ออะไรดีทุกคนช่วยคิดหน่อย
ยิมมี่ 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 20 น้ำ
ไม่เอา
ต่อวันเหรอพี่
เกินไป
อะไรนะ
ไม่ต่อชั่วโมงต่อชั่วโมง
โอ้โหชิบหาย
ตอนนี้แข็งแรงตอนนี้แข็งแรง
เฮ้ยขอได้ใช้ skill แป๊บหนึ่งไม่โดนด้วยสัตว์
เฮ้ยจะตายขอกลับบ้านก่อนเรียนบนฝากด้วยโอเคไม่มีคนไปเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ชิบหายแล้วครับ เฮ้ยเอ้ยแบทแมนทำได้ครับ
เอ้ย จะตายจะตาย เอ้ยมันไม่ตายจริง
พี่เปาพี่เปาชื่ออะไรอะพี่เปา
พี่เราชื่อน้องลุง
<laughs> น้องลุง
เอาเขาหลุดดินไปแล้วเฮ้ย
<laughs> ไม่นะนกลุง
ฮัลโหลครับพี่เปา
เออแค่ บักว่ากูออกไปเกลียดไม่ได้
พี่เปาจะเอาชื่ออะไรน้องลุงเหรอ
น้องลุง
โคตรเหี้ยเลย
อืมเบาอืม
<laughs> น้องลุง ไม่ได้ทุกคนมีชื่อหมดเลย
ว่า ใช่
กูต้องเป็นอะไรเดี๋ยววะ
ไอ้ลุงที่กูตั้งเนี่ยเพราะว่ากูเมื่อก่อนกูตั้งชื่อกับแฟนเก่ากูไว้สำหรับ
อ๋อไอเว่นก็
อ๋อเข้าดรา
ตั้งชื่อลูก
ไอเว่นก็เป็นไง
ม่าเฉยเลย กูเป็นอะไรนะ
ไปเออ
ไอ้เออ
<laughs> กูน่าจะเป็นเหมือนมึงไงเหี้ย โนจุ๊บเจียม
จุ๊บเจี๊ยบไป จุ๊บเจี๊ยบ เออเออเออโอ้ย I'm gonna die I'm gonna die
เออกูตายแล้วไอ้ชิบหาย
สวยมากไอ้ไอ้แบ็คแมนสวยมาก
เอามันแข็งอ่ะ มันแข็งอ่ะน้องลุงทำไงเอา
แข็งอะไรกูทูดาเมจ
เอ้ยโอ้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 ผมแตกแล้วครับโอ้โหไม่ไหวเลยไม่มีใครซ้อนเลยโอ้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเลยยิมมี่ไม่ไหวเลย
โอ้โหฟาดอย่างเยอะฟาดอย่างเยอะไม่ตายโอ้ GM เนื้อตัวไม่ไหวแล้ว
ยิมมี่ดูนี่ยิมมี่ดูนี่มันไปแล้วยิมมี่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โชว์เหรอ
เฮ้ย มันไปแล้วอ่ะ
ไม่เห็นทำอะไรเลยเว้น
ทำไมพี่สอนมานะลาลาลา
โอ้แรงมาก
แรงที่เหี้ยอะไรตอน
โอ้
ไอ้เว้นเกือบตาย
ผมไปแล้วพี่
จุบเจี๊ยบไปแล้วเหรอจุบเจี๊ยบ
ไปแล้ว
เจ็บ
เจี๊ยบมาหาจุบจิ๊บดีกว่ามา
<laughs> พี่
อีอี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วปาระบาย เฮ้ยการบินว่ะ
เฮ้ย
โอ้โหบิน
แก้มแก้ม
ผมกำลังไปเสริมแล้ว
รู้งานไหม
โอ้ บาย
จบจิบเข้าแล้วแล้วคนหายไปไหนหมดอ่ะเอา
ไอ้เว้นมาก่อน
โอ้จุบจิ๊บตายไปแล้ว ไอ้เว่นไอ้จุบเจี๊ยบไม่ใช่จุบจิ๊บไอ้โง่
นุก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 
เราแค่ประกาศชื่อยิ้มนี่คนก็กลัวกันแล้ว
แล้วพวก ใช่กลัวกันไหมครับทุกคน
เนี่ยประกาศอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยเงียบหมดเลยเงียบหมดเลยเป็นไงคือกลัวใช่ไหม
ยิ้ม มี่ ใช่
ตาย
ตายหาเลย
โอ้ โอ้ดิสเครดิตเหรอเว้น
เฮ้ ย เป็นไงเป็นไงเราได้เป็นไงเราได้
เฮ้ย โลมาก ไม่เราเสีย
เอา
เราเสียยิมมี่ไปเรา
เราได้แครี่อ้าวชิบหายแล้ว ไอ้แก้ม
รอดักมุหลาดเดียว
กูตาย
แกมยิงแกมยิงแกมยิง เอาแกมยิงไม่ตายโอ้
พี่ลุงไม่ช่วยแล้วพี่ลุง
เอา พอๆกันเลย
พี่ลุงไม่ช่วยเลย
การบินพระเจ้าบิน
เฮ้ยเข้าไปร้านเลยจังหวะนี้เข้าไปร้านเลย
สตาร์ท ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
ไอ้เหี้ยยิ้มตายไอ้ยิ้มแตกแน่
ไอ้จุ๊บจิ๊บไม่ช่วยเลย
ไอ้ยิ้มแตกแน่ไอ้ยิ้มแตกแน่
เฮ้ย
โอ้ย
อ๋อวะ
ยากจุบจิบจุบจิบเก่งมากโอเคจุบจิบตายแล้ว
ยิ้มเก่งมากจริงๆแล้ว
มันเพื่ออะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ดูโอเว่นเนี่ย นี่ดู
ไหนวะ
นี่
ไหนวะไอเอ
เอาไอ้เหี้ยมันอมเอาตายอยู่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย
อม
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เขาเรียกว่าแตกในปาก
เป็นไงเป็นไงนี่
เอาดิ
ดู
สวย
double kill ดู
มาก
แล้วจดจำไอ้จุบจิบ
ทำได้ไม่เร็วเนี่ยไอจุบเจี๊ยบเป็นเราต้องคอมโบอ่ะ
คอมโบคอมใจอะนะ
ประสานอ่ะ โอ้ไอแก้มดูดดีด
เฮ้ยเราต้องเปิดแล้ว พี่ลุงไหวนะพี่ลุง
ไปไปไป ถ้าไม่มีคนมาซ้อนกูไหว
<laughs> รู้ชื่อตัวเองแล้วพี่ลุง
ก็มันชื่อลูกกูอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเลยว่าพี่ลุงเอ้ยไม่ใช่ <laughs> จุบจิบ
ปรึ้นจุบจิ๊บเปิดแล้ว
มันอมแล้วอะ พุ่งเลยละกัน
สวย สวย ถอยก่อนถอยก่อน สวย
เฮ้ยรอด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 
ไม่รู้ครับจังหวะนี้
เฮ้ยเป็นไงเล่นมั่วๆแต่ก็ชนะนะจ๊ะ
แต่มันเป็นแผนซ้อนแผน
ใช่ อ่า
อ่า
ยิงแตกแล้ว
โอ้ไม่มีใครเข้าดิถามจริง
แผนซ้อนแผน
ไม่มีใครเข้า โอ
นี่ไงแผนซ้อนแผน้
ตอนนี้ซ้อนจริงเหรอ
เอ้ยทุกคน
ไอ้บวกดีบวกดี
เฮ้ยบวกเลยเข้าไปเปิดดิจุ๊บจิ๊บ
มาแล้ว ไม่จุบจุบยิบเดี๋ยวตายเดี๋ยวจุบจิบตาย
เร็วๆจุ๊บจิ๊บก่อนที่แบทแมนจะเน็ตกาก
ไอ้โง่นี่ปั่นตายไปละ
เมื่อไหร่มึงจะ
เลิกย่องดิ
เฮ้ยนี่
เลิกสเตลดิ
พุ่ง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  มันกลับไปที่เดิมแล้วอะเอาตายแล้ว
<clears throat> จังหวะนี้เวนเวน
เฮ้ยแบทแมนกำลังไปแบทแมนกำลังไป
เวน เวน
แบทแมนขอกลับแล้วแบทแมนไม่ไหวแล้ว
เออโอเคแอมได้
อ่า อ่าอ่า
นั่นแหละนั่นแหละดีมาก
เอาโดน ปิดหน้าปิดหลัง
อ่า
ไอ้เตะเอ้ยเตะเนียนมาก
ดีมากดีมากดีมาก
ไอ้เตะเนียนมาก
อายาเตะไม่เข้าแก๊งอ่ะ
โอ้ โอ้แล้วในขนาดนั้นเอง ตาย <chuckles> แล้วในขนาดนั้นเองก็ตายเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ตาย
โอ้ไม่ไหวเราเสียทุกอย่าง
เยี่ยมันเกิด
เมื่อกี้เราเสียทุกอย่าง
เฮ้ย ไม่หรอกเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเกิดทันไอ้จุบจิบ
จุบจิ๊บเกิดไงใช่ไหม
จุบจิบเกิดทันใช่
อะไร มาคอนของเขา
วีรูส วีรูส เว้นเว้นเว้นฟัง
เอ้ยเดี๋ยวผมไปอ้อมเดี๋ยวผมไปอ้อมติดคือ
เฮ้ยเป็น
มึงเข้าไปตรงๆเนี่ยนะเว้น
ใช่
เดี๋ยวดิเอาไอ้รอเดี๋ยวดิ
อุ้ยอุ้ยมันแรงมาก
ทำไมไม่ skill หนึ่งก่อนวะ
เอามันต้องพุ่งไปก่อนไงพี่แล้วค่อยปาแบบบุมแมลง
สวยงามมาก สวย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 เป็นแผนที่ดี
เฮ้ยผมสามารถหายตัวได้อีกรอบไง
ตีตี
เอ้ยไอ้จุ๊บจิ๊บ
ไป
ตี
เดี๋ยวจะไปด้วย
ตีป้อมนิดเดียว
โอเคจุบจิ๊บตายละ
ออกไปแล้วบาย <laughs> ไปแล้วบายเจอกัน
รอด เอ้าจุ๊บ โอเค
เอ้ยเดี๋ยวเอาป้อมเลยพี่เอาป้อมเลย
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอาเลย
สวยสวยสวย
สวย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 
นั่นแหละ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 ไป
ทำได้ดีมากทำได้ดีมากเป็นตัวรอดได้ดีมาก
บ้าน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 
<laughs>
<chuckles>
ทำได้ดีมากทำได้ดีมาก
ไม่ง่ายเกินไปเปล่า
โคตรเหี้ยเลย
ถามจริง ง่ายเกินไปเปล่า